โอน้อยออกใครออกได้เลือกนะโอน้อย มาแล้วครับมาจ้อนมาแล้วครับโอ้โหนี่ครับ
ย้ำย้ำย้ำ ไม่เอา
นี่หัวเชื้อนี้นะครับ
เทียบไซส์ด้วยเทียบไซส์
มาขวิดมาขวิด
อ่อยเหยื่อนะครับนี่อ่อยเหยื่อ
ไกลไปปะวะพี่อู๋
ทำ
ไม่ไกลพี่ได้อยู่ดีแล้วล่ะไกลๆพี่เอาใกล้ๆมันนั่น
ไฟมันจะลงตรงนั้นน่ะ
อ่อยเหยื่อนะครับนี่ทีมงานของเรานะครับเริ่มมากันแล้วครับผม
ไฟจากตรงเนี้ยถ้ายามาฝั่งนี้นะ
ได้พี่
เดี๋ยวเราจะทำการโอน้อยออกแล้วเลือกคันเบ็ดกันนะครับ
พี่มีตัวเสียบไหม
มี
ก่อนนะ
โอน้อยออกโอน้อยออก
มาจอนมา
โอน้อยออกใครออกได้เลือกนะโอน้อย
เอา
ออก
อ้าว
อ้าว
ถ้ากูก็ถ้าผมก่อนผมก็
ปิงเลือกก่อนเลย
นี่ไง
โอ้โหนี่คันใหม่ด้วยนะยังไม่ได้ใช้เลย
ตัวใหญ่ยัง
นี่เดี๋ยวใส่
นะเนี่ย
line stopper
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหเดี๋ยวกูวัดแม่
พี่นายชี้เลยตัวไหนดีพี่นายว่าตัวไหนดี
นี่ตัวท็อปเลย
เอาตัวท็อปเลยเหรอเมจิกครับ
มีแต่ตัวเสียตัวคล้องทุ่นแบบที่ว่า
จิกคาร์บนะครับเนี่ย
เมจิกครับ
ผูกเชือก
โอ้ย เลือกคันดีเลยครับอ้าวที่เหลือเรามา3คนมา
มา
โอ้น้อยออก ออก ออก ได้เลือกแล้วครับผมก็ต้องเลือกนี้สิครับคันปาเกตแท้ๆเนี่ย
จอน
ของเองสองคน
จอน จอน
นี่แหละ พี่เอา
โอ้นี่นะครับดูพี่อู๋ได้คัน
เทพครับเทพเทพโอ้โหแล้วสายPE
lobster นะครับ
ด้วยโอ้โห
นี่
พี่โอมันใส่ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้แกล้งกันนะครับแต่ว่าตั้งใจ
ใส่ไม่ได้เหรอ
เออ นะ
เหงื่อตกแล้วครับตอนนี้พี่อู๋เหงื่อตกแล้วครับเนี่ย
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้โอ้โห
ต้องใช้คันเล็กสุดแล้วนะครับ
โอ้โหแล้วสายPE ด้วยจมน้ำยากด้วยเดี๋ยวก่อนนะจอแป๊บนึง
โจทย์ยากแล้วครับโจทย์ยากแล้ว
นี่ไอ้นี่มีเดี๋ยวก่อน อ่ะ
สบายแล้วเรา
อันนี้ใส่
ดีนะพี่อูได้
พี่อู๋ทำการผสมเหยื่ออยู่นะครับ
เบียร์ได้แล้วจ้า
โปจอนนะครับโปจอนนี่พี่ปิงครับ วิวดีมากนะครับที่นี่
ปิงดูมันทำดิ
บนบนบน
คุณจมไปแล้วครับ ตั้งไม่ดีครับตั้งไม่ดี
ท้าย
นี่นะครับ
ไปเอา GoPro มาถ่าย
นาจอนมาแล้วครับ
ค่อยๆจอนใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มาแล้วครับ นาจอนมาแล้วครับโอ้โ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
นั่นไงพี่เขาถ่ายแล้ว
หนี่ครับ
ไม่ต้องรีบใจเย็นใจเย็น
1 แต้มครับ
ตกได้ทำอาหารได้นะคะ
ทำอาหารได้นะ
เมนูละ100ถ้าเอามาเผาเองก็ชุดเผา100เหมือนกันค่ะ
ครับได้ครับ
ว่า
นี่ครับ
อี ดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไงมันต้องเล่นอย่างนี้
อื ม
แม่งเอ้ยละลานกูแล้วเนี่ยจอน
ไปเลยลูกยาวๆ
<laughs> มาแล้วนะครับ
เฮ้ย
อืม
รู้สึกมันจะละลานเกินไปไหมเนี่ย
มันต้องอย่างนี้พี่มันต้องไหลหวาน
แหละ
เดี๋ยวยกขั้นสูงๆนี่นะครับ
อ๋อมันดีนะ
ละลานเกินไปนะเราเนี่ย
ดูน่าจะมีโลครึ่งแล้วตัวนี้
เขาบอกเขาลงปลาใหญ่ลงปลาใหญ่นั่นเลย
โอ้ยพี่อู๋
นะ เดี๋ยวดิ
พี่อู๋มือพันหมดเลย
โอ้มือไม้สั่นหมดแล้วเนี่ย
มาแล้วครับปลานัชช่อนนะครับนี่ครับมาแล้วครับ
โอ้โหโลกว่าเว้ย เฮ้ย
ไม่
ไหน สวิงไม่นะไม่มีเหรอวะ
ไม่มีสวิง
ไม่มีครีมจับปากเลยพี่มือจับปากอะไรมือล้วงปากเลย
ครีมอะครีมมีป่ะ
มีครีมป่ะ
พี่นายมีครีมป่ะนี่
ไม่รู้ครับต้องลองดูครับไม่แน่ใจ
ปลาสวยเลยนะ
โอ้มีแต่ครีมกันแดด มีแต่ครีมกันแดดมีแต่ครีมกันแดดโลกว่า
4 โล 5ไปยัง
ได้ละ
มาครับ
นี่ครับคันอุลตร้าไลท์อลังก้านะครับ กับปลาไซส์ประมาณโล2โล3ได้อยู่ อาจจะทะลุ น่าจะอยู่ประมาณโล5ครับ ได้อยู่สวย
สวยเลยนะครับ ตอนนี้พี่อู๋นะครับพี่อู๋ได้แล้วนะครับ
โอ้ครับนี่ครับคันครับโอ้โหเป็นไงครับโอ้โหไปแล้วครับโอ้โห
โอ้โหผ้าสายนี่ผมวัดเลยนะผ้าสายนี่ผมวัดเลยนะบอกไว้
คัน lobster นะครับเนี่ย
พี่อีด้วย
จอนอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย
คัน lobster นะครับเนี่ย
เดี๋ยวกัดไปเร็วไปหาแม่ไปหาแม่
ครับ โอเคนะครับเรียบร้อย
เอากินตัวที่ได้แม่งดูดเข้าไปยัง
ถือมาที่สว่างๆนะครับ มาตรงนี้ครับสว่างๆโชว์ปลาหนะครับนี่ผลงานพี่อู๋นะครับ
คัน lobster นะครับ
กับรอกเบนซี่แอนติก้า
เบนซี่ก้า ไซส์นี่
อุ้ย
พี่เขาบอกว่าทำเท่าไหร่นะ100
100
เอาปะเอาไหม
เอาทำอะไรกินอ่ะ
เอาเผาเกลือปะ บึ้มบึ้มบึ้ม
ไม่ครับตกปลาใหญ่ปลาใหญ่ ตายเหรอตาย
ตายตายตาย ใหญ่ดี
ทอดเลยปะล่ะ
โอ้โหสวยครับสวยครับไอ้นี้
ดูคันนะครับพี่ดูคันด้วย
โอ้โห พี่อย่ามากวนหน้าบ้านผมนี่พี่
ดิ้นให้คลักเลย <laughs> ดิ้นให้คลักเลย
ตัวนี้โล5เลี้ยงยัง3 โลอ่ะ
นี่มาวิ่งตรงนี้นะทุกนะทุกคนนี้นะโอ้โหหลุดครับ
เอ้ย โอ้ย ครับ
แม่งน็อกเลย
ไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
เต็มปาก
ดูตาปลาหน่อยดิ
เฮ้ย
โอเคไหม
โอเค
ฐานะ
โอเคครับ ครับพี่
สวยงามครับ
ครับ
ยุงตอมหูจนหูร้อนแล้วเนี่ย
ปลาเจ็บว่ะ ตัวนี้เจ็บเยอะปลาเจ็บเยอะ ปากปวดนะครับ
นะครับ ทอดทอดทอด เอาทำไมมันดับไปอะพี่ มันดับไป
อ๋อ มันยังอัดอยู่ครับ
อ๋อ
พี่นายดึงสายจากรอให้หน่อย
นี่นะครับ
สวยงาม
นี่ครับพี่ อันนี้นะครับ คันอะไรครับเนี่ยลอกอะไรครับ
คันไปครับ
อันเบ
ลอก G-Max ครับแรมเพจ
G-Max Rampage
กับปลานิลไซส์นี้นะครับ
ปลานิลไซส์นี้นะครับ
คันแมจิก
ครับ โอเค
ส่วนคันตัวนี้เป็น
แมจิกครับ
เมจิกครับเป็นคันตัวใหม่
เมจิกครับโอ
ของอลังก้านะครับ
เคครับ
ของอลังก้านะครับ
กับปลานิลไซส์นี้นะครับนะครับสบายสบาย
เป็นยังไงกันบ้างครับตอนนี้
โอ้โหสุดๆครับ ดูท่าทางโอ้โหพี่นายโทษครับ
<laughs> เฉี่ยวหัวกันไปเลยทีเดียว
โอ้โห
พี่นายรู้สึกไงครับเมื่อกี้
โอ้โห
โทษครับพี่
โอเครอดไปยงอุบิต
รอดไปเกือบโทษ
เฉียวตรงนี้เลย
โอ้ โหอดกินอีกแล้วอด
ทางนู้นแล้วครับทางนู้นว่าไงครับเสื้อแดงๆอะครับ
หลุด โอ้โห
ชิวๆครับ
จริงๆปลากินอยู่กันทางนี้แหละโอ้โห
อ๋ออยู่ในหลุมอยู่ในหลุม
อยู่ในหลุม
เดี๋ยวเราเบียดเลยเราเบียดหลุม
ผมเลี้ยงไว้โถนะผมเลี้ยงไว้
อืม
ปลากระชัง
อ๋อ
ตกหน้าดินเนี่ย
ปลากระชังผมเลี้ยงไว้
ตาคนนั้นเขาเปลี่ยนอีกแล้วพี่
ตกหน้าดินตักหน้าดิน
อืม ตัดสายเอาตัดอ๋อนึกว่าตัดผิดคัน
ไม่ตัดไม่ตัดพี่โอ้โหแก้
อ๋อยังไม่ตัด
ได้พี่แก้ได้
ตกสวาย
แม่กลับมาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว
นึกว่าจะพันนาน พันสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยโอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าวัด
้ยพานนะพานนะพาน
เก็บให้หมดเก็บให้หมด อุ้ย แล้วเป็นไงเนี่ย
อุ้ยเข้าเบ้าปะวะ
เฮ้ยเข้าปากดี
เบ้าตาดีกว่าเข้าตาดิ เข้าตา
จับดีๆจับดีๆจ้าน โปรจอนครับนี่จะ4ท่อนอีกไหมครับ
โอ้ยเดี๋ยวผมไม่เอาครับผมเอา8เลยครับ8ท่อนเรือ ยังไม่มีใครทำนะครับ8ท่อน
งั้นเราบอกพี่นายไปเลยไหม เราบอกพี่นายไปเลยไหมคัน8ท่อนไว้พกพาสะดวกเวลาหนีเมียเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
หลุดเลยอะโทษ
ไม่ได้หลุดครับเขาเรียกปล่อยอัตโนมัติไม่อยากมือเลอะ
เอ๊ะจอนวันหลังต้องชวนเต้มาด้วยนะ
โอ้ยมาเลยมาเลย
อยากเจอนะไอ้พวกมือหนึ่งเนี่ยอะ
เต้เขาก็ไม่เป็นสองรองใคร
เออ
ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากทำร้ายเด็กด้วย
อ๋อวันนี้สกอร์ไปเยอะแล้วไปไกลแล้วไปไกล นี่ยังไงดีพี่โอ๋วัดหลุดวัดหลุดเนี่ย
วัดหลุดยังไงอะพี่
ตัดแว่นใหม่
อ๋อต้องไหนต้องเอาให้มันยาวกว่านี้หน่อยอะพี่ มันสั้นไปพี่เอาวัดหลุด โอ้โหหลุดอีกแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย
ดูตัวเบ็ดหน่อย
โอ้โหอะไรเนี่ย เกตอีกแล้ว เกตอีกแล้ว โอ้โหเกตอีกแล้วครับมาตะเก็ด มาตะเก็ดครับโอ้โห
ดูหน่อยใส่ตัวเบ็ดป่ะเนี่ย
อะไรตัวเบ็ดป่ะเนี่ย
เขาให้มาตกปลาเก็ดให้มาตกเก็ด
ไอ้มาตกเก็ดปลาครับโอ้โห โอ้โห
ตกปลาก็ให้ใส่เบ็ด
นี่ถ้าไม่หลุดเป็น10แล้วนะเนี่ย
ไปขวา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กำลังกินอยู่ กำลังกินอยู่
ขับปากจ้า มาเลี้ยงมา อุ้ย เจอ พี่ปิงน่ากลัวขนาดนั้นเลย
โอ้โหใหญ่ว่ะ หลุดอีกแล้วไอ้เหี้ย
คนเขาอ่อนวัดยังไงก็หลุด
ไม่ใช่อ่อนคันมันอ่อน
คนเราถ้าเก่งจริงไม่โทษคัน ตัวนี้ใหญ่อ้วนด้วย นี่ครับ night fishing ครับ night fishing นี่ครับปลานิลครับ
<laughs>
ไหนไหนไหนโหหัวเชื้อนี่
ไหนเอา
นี่หัวเชื้อนี้นะครับ
เทียบไซส์ด้วย
มะขวิด ครับของใครนี่เหยื่อมะขวิดของลุงโอนะครับ กับปลานิลไซส์ 1.5
ยัง โอ้ยหลุดอีกแล้ว อะไรวะโอ้โห เซ็งจริงๆ
เดี๋ยว
โอ้อะไรเนี่ยโอ้
เอาตัดคู่ต่อสู้ไป2ครับตอนนี้
เอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วโทษ
หันมาบอกหน่อยครับว่าอาการเป็นไงครับ
นี่ครับโอ้โหมีเกล็ดอีกแล้วครับ โอ้โห
เขาให้
มาตกปลาแล้วยังไม่ตกเกล็ดโอ้โหแบบ
ตกปลาเกล็ดหรือตกเกล็ดปลา
ตกปลามันตกแต่เกล็ด
ตกแต่เกล็ด
ปลาหมึกแล้วมั้ยชอบกินปลาหมึก
จัดไปก่อนปลาหมึกก่อนก็ได้
สรุปว่าวันนี้ก็มา ตกปลาเก็ดกันนะครับ เป็นที่สนุกสนานกันไป โดยใช้คัน หลากหลายนะในค่ายเรา
หลากหลายครับใช่ครับ
ก็จะมีอลังก้าอันต้าไลท์นะครับ เป็นหลักแล้วก็
ครับ
ไหนฟิชชิ่งพี่ตัวนี้
จะมีต้นแบบของคัน Magic Carp นะ
ครับ
แล้วก็เป็นรอกเบนซี่ทั้งหมดนะครับ
ครับ คันก็ถือว่าโอเคครับพี่เล่นปลาเก็ตสำหรับปลาเก็ตนะ
นะ
ใช้ได้เลยครับ
เป็นที่สนุกสนานนะ
วัดปลานี่ ทะลุครับ
ส่วนที่ผมทำหลุดทำอะไรไปนี่ก็คืออ่อนเองเนาะ <laughs> แอบหัวเราะ <laughs> โอเคก็สนุกสนานครับ แล้วก็บ่อนี้ก็ถือว่าอาหารอร่อยนะ
ปลากัด ใช่ครับอาหารใช้ได้เลยครับ
จัดว่าเด่น
ชื่อบอกอะไรนะพี่
แล้วก็ อิงนาคาเฟ่
อิง นาคาเฟ่ครับอิงนาคาเฟ่อาหารใช้ได้ครับ
อิงนาคาเฟ่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะลง พิกัดไว้ให้นะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับก็
ครับ ลองมาเล่นกันดูครับ
ลองไปเล่นกันดูครับ
รับรองได้ว่าสนุกครับ
สนุกครับไม่ให้ไม่ปลาไม่แห้วนะครับคนตกปลาไม่แห้ว
ป ลากินจัดมากครับแต่คนตกอ่อนหน่อยครับ
<laughs>
ไม่รู้ว่าคันอ่อนหรือคนอ่อน <laughs> โอเคครับ
โอเคครับผม
นะครับเดี๋ยวให้พบกัน
ปลาดีแต่คนอ่อน
<laughs> บายครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ